อ่าวันนี้เราจะมากันแบบไวๆเลยนะครับผมวันนี้เนี่ย All Star อัปเดตใหม่นะครับมีตัวละครใหม่ตัวนี้เข้ามามันชื่ออะไรผมก็ไม่รู้มาจากการ์ตูนเรื่องอะไรผมก็ไม่รู้แล้วกูจะมารีวิวทำไมวะเออใช่กูก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมลิกกับผมวันนี้อยู่ในเกม All Star Tower Defense นะครับแล้วก็อย่างที่บอกไปนะครับผมวันนี้เนี่ยเขามีอัปเดตใหม่นะครับโลโก้เกมเปลี่ยนแล้วนะครับเออเขาเรียกอะไรนะโกคูบลูอะไรส้นตีนสักอย่างหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวผมกำลังเร่งทำให้อยู่นะครับผมแต่ว่าวันนี้นะฮะเห็นตัวนี้ลงตู้พอดีนะครับผมกดไป roll เดียวออกเลยนะครับผมแบบ อ้าวไอ้เหี้ยมึงมึงจะได้ง่ายๆอย่างนี้เลยนี่มึงตู้แซดนะเว้ยเฮ้ยมันชื่อว่า มิสเตอร์ Vampire นะครับผมอืมก็แวมไพร์โอ้แต่ชุดมันเท่ดีนะฮะคือชุดมันเงาเงาเลื่อมเลื่อมเกเรเกเรกันไม่รู้อ๋อแต่นี่มันชุดสูทนะฮะแม่เห็นเงาเงาเลื่อมเลื่อมแบบนี้บางทีผมก็คิดถึงชุดอย่างอื่น นะผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรเกี่ยวกับตัวนี้นะครับเพราะผมไม่รู้จักมันเลยนะครับผมนะฮะเดี๋ยวเราไปดู stat เบื้องต้นของมันดีกว่าแต่เดี๋ยวก่อนที่จะไปดู stat ของตัวละครนี้กันนะครับผมถ้าใครเข้ามาดูคลิปนี้นะครับเราก็รู้สึกว่าเอ้ยลิกแม่งมันพูดจากกวนตีนนี่หว่าชอบนะครับอยากติดตามนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับท้ายคลิปนะครับเรามี playlist เกม Roblox นะครับผมก็เราจะเล่นเกม Roblox ไว้ในนั้นเพียบเลยนะครับก็ลองย้อนกลับไปดูได้นะช่วงนี้ต้องมาพูดอย่างนี้ต้นคลิปแล้วนะครับผมเพราะว่าช่วงนี้คนดูลดฮะ <laughs> มึงก็มึงเล่นไม่ลงคลิปเลยเฮีย ก็ตัวนี้นะครับ มิสเตอร์แวมไพร์นะครับผมเป็นตัวละครหกดาวนะครับที่มาจากเรื่องอะไรไม่รู้นะครับผมแล้วก็สามารถหาได้จากตู้แซดเท่านั้นนะค่าวางตัวนี้นะครับอยู่ที่หกร้อยหกสิบหกนะครับผมอัปเกรดได้ทั้งหมดแปดขั้นนะครับเงินอัพทั้งหมดจะอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสี่สิบสี่ ตัวนี้เป็นตัวตีกาวนะครับตีแอร์ไม่ได้นะครับผมและธาตุของเขาครับแน่นอนธาตุมืดนะครับผมตัวนี้เนี่ยรูปแบบการโจมตีจะเป็น Circle เอ โอ อี เท่านั้นฮะตัวนี้นะครับผมเป็นตัวตีติดสถานะด้วยนะครับผมจะเป็นสถานะเลือดไหลนะเลเวลหนึ่งเมื่ออัพเต็มนะครับผม damage ของเขาจะอยู่ที่ แปดหมื่นสามพันสี่ร้อยห้าสิบนะครับบวกกับ damage เลือดไหลอีก สามแสนสามหมื่นสามพันแปดร้อย range แปดสิบเก้านะครับ speed ห้าจุดห้า และ ดี พี เอส นะครับผมจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองจุดเจ็ดสาม ดี พี เอส ที่เห็นณตอนนี้นะครับผมจะไม่รวมกับการเลือดไหลที่ตัวนี้มันตีและติดนะครับผมคือ ดี พี เอส เนี่ยมันจะวัดจาก damage การตีต่อครั้งเท่านั้นแล้วเหมือนจะบวก skill มาด้วยนะครับในการอัพขั้นท้ายนะใส่ buff เออร์วินกับ buff ระยะเข้าไประยะที่เพิ่มขึ้นมาจากตรงนี้นะครับเป็นผลของ buff ระยะเท่านั้นนะครับผมไม่ใช่ orb ระยะนะถ้าเราใส่ orb ระยะเข้าไปด้วยเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นไปอีกครับผมเลเวลหนึ่งเมื่ออัพเต็มบวก buff นะครับผม damage นะครับจะอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นสามร้อยห้าสิบ นะครับบวกกับ damage เลือดไหลอีก หนึ่งล้านหนึ่งพันสี่ร้อย range หนึ่งร้อยยี่สิบจุดหนึ่งห้า นะครับ speed ห้าจุดห้า เท่าเดิมนะครับผมและ ดี พี เอส นะครับจะเพิ่มมาอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพันห้าร้อยสิบแปดจุดหนึ่งแปด แต่ถ้าเราอัพตัวนี้จะเลเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับผม damage ของเขานะฮะจะอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสี่สิบเก้าจุดเก้า และ damage จากการเลือดไหลนะครับอยู่ที่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าจุดหก range แปดสิบเก้า นะครับ speed ห้าจุดห้า เท่าเดิมนะครับผมและ ดี พี เอส นะครับจะอยู่ที่ สามหมื่นสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้าจุดเก้าแปด ใส่ buff เออร์วินกับ buff ระยะเข้าไป damage นะครับจะมาสุดอยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่นหกพันสองร้อยสี่สิบเก้าจุดเจ็ด และ damage จากการเลือดไหลนะครับอยู่ที่ สองล้านหนึ่งแสน สี่หมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบแปดจุดแปด ฮะ range หนึ่งร้อยยี่สิบจุดหนึ่งห้า เท่าเดิมนะครับ speed ห้าจุดห้า นะครับและ ดี พี เอส นะครับจะมาสุดอยู่ที่ เก้าหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้าจุดเก้าห้า อ่าแล้วตัวนี้มี skill ด้วยนะครับอย่างที่บอกไปนะครับ skill เนี่ยมันจะมาตอนอัพขั้นท้ายนะครับผมซึ่ง <laughs> ในเว็บเนี่ยเขาบอกว่า skill นี่คือมันไม่ทำเหี้ยอะไรเลยนะครับผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะฮะอ่าปัจจุบันไม่ได้ทำอะไรนะครับผมเออก็เชี่ยงงว่ะคือตอนนี้มันอาจจะมี bug หรือว่าอะไรก็ไม่รู้นะครับผมเราไม่รู้นะครับอนาคตเนี่ยมันอาจจะมีการปรับนะครับให้มันสามารถกดใช้ได้ แล้วก็มีเหี้ยอะไรเกิดขึ้นมาบ้างเออแต่ตอนนี้ยังไม่มีฮะอ่าแล้วตัวนี้นะครับผมชุดเขาจะเปลี่ยนนะครับผมเมื่อเราอัปเกรดครั้งที่เจ็ดด้วยอ๋อ ถามว่าตัวนี้เหมาะกับใครนะครับโอ้ผมว่ามันเป็นอะไรที่พูดยากมากนะครับผมเพราะว่าศัตรูของเขาเนี่ยครับผมตัวที่ตีติดเลือดเหมือนกันเนี่ยก็จะมีมิกาสะนะครับแล้วก็อุซุยนะครับผมที่ตึงๆนะตอนนี้ตัวนี้ผมรู้สึกว่ามันไม่ได้มีอะไรดีเด่ไปกว่าพวกนั้นเลยนะครับทั้ง damage มันเองนะครับ ดี พี เอส นะครับผมแล้วก็ damage ติดเลือดนะครับผมรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ไปสูสีอะไรกับพวกนั้นขนาดนั้นน่ะ speed ก็ถือว่ามากกว่าพวกนั้นซะด้วยซ้ำนะพวกนั้นมันห้าวิเรื่อง range ก็ ไม่ต่างกันมากอ่ะแอบน้อยกว่าซะด้วยซ้ำคือถ้าเทียบกับอูซุยเนี่ยผมมองว่าพอจะเทียบได้นะครับแต่ว่านะฮะตัวนี้มันอัพแพงกว่าตั้ง เจ็ดหมื่น เลยนะครับผมระยะเท่ากันนะครับ ดี พี เอส มากกว่ามาหน่อยหนึ่งเงี้ยผมว่ามันไม่ค่อยคุ้มนะแต่ถ้าจะเทียบกับมิกาสะนะครับค่อนข้างห่างไกลกันเลยนะครับผมเพราะว่ามิกาสะเนี่ยอัพเต็ม range เขาโคตรไกลเลยนะครับผม speed ก็ไวกว่านะครับ ดี พี เอส แรงกว่าแล้วก็เลือดไหลแรงกว่าด้วยเพราะฉะนั้นตัวนี้สำหรับผมพูดยากมากนะครับผมเอาเป็นว่าถ้าใคร gem ไม่เหลือพอ emerald ไม่เหลือพอเนี่ยนะครับไม่ต้องกดหรอกหรืออยากกดก็กดไอ้เหี้ยเรื่องของมึง โอเคเรามาลองกันนะครับผมตัวนี้นะครับค่าวางหกหกหกนะครับผมอ่าวางไปโอ้แต่ว่านะฮะโอ้โหรูปแบบ Circle เอ โอ อี เริ่มต้นของตัวนี้นี่ผมว่าใช้ได้เลยนะโอ้ถือว่าใหญ่มากๆนะครับผมโอ้ยผมว่าตัวนี้มันแอบแอบต้นเกมอยู่นะเนี่ยเออค่าวางก็ไม่ได้แพงเกินนะครับผมแต่ก็เริ่มจะแพงแล้วล่ะพูดง่ายๆคือมึงลง map มาปุ๊บมึงยังวางไม่ได้อะแต่เรื่อง range เนี่ยอาจจะไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่นะครับผมแต่ตัว Circle เอ โอ อี เนี่ยใหญ่มากนะ stat นะเริ่มแรกวางของตัวนี้นะครับผม damage จะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ speed ห้าจุดห้า นะครับ range สามสิบสาม ก็ก็ไม่มีอะไรอะฮะเดี๋ยวเราลอง skill สิอ่าเฮ้ยชึบ โอ้โหโอ้ยยา ไม่ยิงปืนโอ้โหแต่ท่าแม่งเท่สัตว์ยัดแค่เหี้ยอย่างเบียวผมนี่อย่างชอบเลยอ่ะเดี๋ยวเราลองให้มันยิงนะครับเดี๋ยวเรากดขายเลยนะครับอ่ะกดขายปั๊บหนึ่งฮิตผ่านไปสองฮิต สามฮิต สี่ฮิต ห้าฮิตก็มันก็ลมตัวติดเลือดทั่วไปนะครับผมมันก็จะประมาณ ห้าหก ฮิตประมาณเนี้ยนะเว้ยแล้วมันมี เฮ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้เหี้ยนี่ bug ปะเนี่ยอะไรวะเนี่ยเหี้ยเอฟเฟกต์เหี้ยอะไรวะเฮ้ยผมว่าเลือดมอนเยอะไปนะเราไม่น่าจะยิงตายนะเนี่ยไอ้เหี้ยกูว่ากูได้รีเกมมาอีก <laughs> เหี้ยมันคือเอฟเฟกต์ส้นตีนแล้ววะเนี่ย
A few moments later.
อ่ามากูมาใหม่สัตว์ <laughs> อัพจากศูนย์ไปหนึ่งนะครับใช้ตังค์เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนะครับบวกแค่ damage อย่างเดียวอัพหนึ่งไปสองนะครับใช้ตังค์หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบนะครับบวก damage อย่างเดียวอีกแล้วอัพจากสองไปสามนะครับใช้ตังค์สี่พันห้าร้อยนะครับบวก range นะครับผมบวก damage และที่สำคัญเปลี่ยน skill ด้วย multiple devil shot อ่ะโอเคนะครับผม skill เป็นยังไงเฮ้บเออจะอ๋อยัดแค่มีด็อกแดกคอด้วยไอ้เหี้ย skill มันก็เหมือน skill แรกเลยนี่หว่าลองมาดูชัดๆอ่ะเพิ่มเพิ่มอ่ะด็อกแดกคือมอนตายไปแล้วนะไอ้เหี้ยนี่พวกพ่อกูยิงไล่สัตว์อ๋อไอ้เหี้ยมาแนวแอนิเมชันช้าอีกแกเอ้ยเอ้ยยิงปัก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  เท่เท่เท่อ่าตอนนี้ก็จริงๆ range มันก็เพิ่มมาไม่ค่อยเยอะนะครับกับการเปลี่ยน skill ครั้งนี้นะแต่ว่ามันใช้ตังค์อัพไม่ค่อยเยอะนะครับในขั้นหนึ่งขั้นสองนะก็พอจะตีพวกแบบ powerful อะไรอย่างนี้ได้อยู่อัพสามไปสี่นะครับใช้ตังค์ ห้าพันสองร้อยห้าสิบ นะครับบวกแค่ damage อย่างเดียวสี่ไปห้านะครับอ่ารอบนี้อัพแพงขึ้นมาหน่อยนะครับใช้ตังค์ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย นะครับบวก range นะครับแล้วก็บวก damage อ่ะคราวนี้อัพจากห้าไปหกนะครับผมใช้ตังค์ สองหมื่นห้าพัน นะครับแล้วก็บวกแค่ damage อย่างเดียวหกไปเจ็ดนะครับใช้ตังค์ สามหมื่น นะครับบวก range นะครับผมบวก damage และที่สำคัญเปลี่ยน skill ด้วยนะครับผมเป็น Devil Hound ว้าวนะครับผม Circle เอ โอ อี นะฮะมีการอัปเกรดนะครับผมใหญ่ขึ้นอย่างชัดเจนเลยนะฮะเรื่อง range ก็เนี่ยฮะเห็นไหมผมบอกแล้วมันไม่ได้เยอะอะไรเลยนะฮะนี่คือ range สูงสุดของเขาแล้วป่ะเออเนี่ยแปดสิบเก้านะฮะอ่าแล้วเหมือนอัพขั้นสุดท้ายเนี่ยนะครับเจ็ดไปแปดนะครับผมตรงนี้จะเป็นการบวก skill ขึ้นมาล้วนๆเลยนะครับผมอ่าแล้วแถมบวก damage มาด้วยนะครับค่าอัพจะอยู่ที่ เก้าหมื่น นั่นเองอ่านี่มาแล้ว skill เรานะฮะ Circle เอ โอ อี ยังไม่ได้ใหญ่ขึ้นอะไรแต่อย่างใดนะครับก็เท่าเดิมนะครับคือเรื่อง range เรื่อง speed เรื่องรูปแบบการยิง Circle เอ โอ อี อะไรของเขาเนี่ยมันตันตั้งแต่อัพขั้นก่อนหน้านี้แหละอ่าดู skill โอเจโตโอ้ เฮ้ยเฮ้ยอย่างเท่อ้าวแล้วชุดเขาเปลี่ยนด้วยนะฮะเอ้าเมื่อกี้กูยังเห็นไม่เปลี่ยนอยู่เลยฮะอ๋อรอบนี้เขาไม่ใช้ปืนแล้วนะฮะเขาใช้หมัดแล้วผมโอ้ยผมว่าเท่ดีนะฮะโอ้ยผมชอบเลยเฮ้ยคือ skill มันโอ้โหเหี้ยอย่างเท่แต่แต่เสียงเอฟเฟกต์มัน <laughs> ดูดูไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่คือเอฟเฟกต์มึงแม่งมันอย่างกับอุ้ยมีมีสัญลักษณ์มือโอ้โหไอ้เหี้ยแม่งกูดูไม่ทันว่ะไอ้แม่งมันไวอยู่เนี่ยคือโอ้โห skill เขามีรายละเอียดเยอะมากเลยนะฮะไอ้เหี้ยสวยนะครับผมแล้วแม่งก็ไวมากๆด้วยนะฮะ เออแต่มันก็ไม่ได้ไวขนาดโอ้ยมีรูปหมานี่ดูดิเตะฮะเชิบเอาเหี้ยตายยกวงฟึบหัวหมาตุ้ม ครับคือกูว่านะไอ้เหี้ยเอฟเฟกต์มึงอ่ะแม่งอลังการมากๆเลยนะครับแม่งมันเหมือนขีปนาวุธแบบระเบิดนิวเคลียร์ลงโลกนะครับแต่ว่าไฟเอฟเฟกต์มึงเหมือนคนเดินเหยียบใบไม้อะฮะ <laughs> ไอ้เชี่ยนี่ดูดิเอ้ยความ glow ทุกอย่างไฟ เอฟเฟกต์มีรูปมือแม่งมีลูกตาเหี้ยมีรูปหมาพุ่งโอ้โหคือรายละเอียด skill ดีมากนะฮะถึงแม้ว่าเราจะเล่นปิดเอฟเฟกต์ก็เถอะนะครับแต่ผมว่าเอฟเฟกต์อันนี้เท่มากๆนะครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาดู skill ของเขากันดีกว่านะฮะไม่แต่ในเว็บมันก็พูดแล้วไงว่ามันทำอะไรไม่ได้ใช่ป่ะคือเราก็ไม่ต้องลองหรอกจริงๆอะนะฮะอ่าเดี๋ยวเรา spawn มอนมาเยอะๆเลยฮะเลือดประมาณเนี้ยสองแสนอ่ะอ่านี่ฮะติดเลือดแล้วนะครับผมอ่ะกด skill ฮึบ ไม่มีไม่มีอะไรเลยฮะไม่ไม่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ผมว่าตัวนี้เนี่ยมันก็น่าสนใจอยู่นะเพราะว่ารูปแบบ Circle เอ โอ อี มันค่อนข้างใหญ่เลยนะครับผมถ้าเทียบกับแบบพวกมิคาสะนะครับแล้วก็เออแต่อูซุยแม่งเทียบยากว่ะอูซุยมันเป็น เอ โอ อี โคนโคตรใหญ่เลยนะครับผมคือถ้าเราวางดีๆเนี่ยมันก็โหดเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าตัวนี้เนี่ยผมว่า Circle เอ โอ อี ตรงนี้มันน่าจะใหญ่กว่ามิคาสะนิดนึงป่ะ ก็สำหรับ unit ตัวนี้นะครับถามว่าเหมาะกับใครนะครับส่วนตัวผมนะครับผมมองว่ามันก็พออลุ่มอล่วยนะครับพอก้อมแก้มไปได้นะครับสำหรับคนที่อาจจะไม่มีมิคาสะหกดาวนะครับหรืออาจจะไม่มีอูซุยหกดาวอะไรเงี้ยเพราะว่าตัวนี้มันก็พอใช้ได้อยู่นะและในอนาคตเนี่ยไอตัว skill เนี่ยมันอาจจะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้มันใช้ได้แล้วก็ได้นะครับมันอาจจะโหดขึ้นมาตอนนั้นก็ได้นะเอาไว้เดี๋ยวตอนนั้นเราอาจจะเอามาทำรีวิวให้ดูอีกทีนะแต่ผมว่าตัวนี้เนี่ย มันดูจะเป็นตัวต้นเกมที่ดีกว่าอุซุยกับเอ่อมิกาสะหกดาวอยู่นะครับผมเพราะว่า Circle เอ โอ อี ตอนแรกที่เขาให้มาค่อนข้างใหญ่เลยนะครับถ้าเทียบกับมิกาสะนี่คือใหญ่กว่ามากๆเลยและด้วยความที่ speed การตีมันไม่ค่อยน่าเกลียดมากนะครับมันก็ตีเร็วพอๆกันนะครับผมแต่ว่ารูปแบบ Circle เอ โอ อี มันใหญ่ไงมันยิงทีเนี่ยมันมีโอกาสติดมอนได้หลายตัวกว่านะครับราคาอัพตั้งแต่ขั้นหนึ่งขั้นสองเนี่ยไม่ค่อยแพงมากนะครับถ้าเทียบกับมิกาสะกับเอ่ออุซุยเนี่ยนะครับไอ้พวกนั้นน่ะอัพขั้นแรกๆก็เป็นพันแล้วมิกาสะนี่คือแพงเลยแต่ถ้าถามถึงใน late game นะครับผมก็ยังเชียร์พวกนั้นอยู่ดีนะครับผมณวันที่ตัวนี้มันยังไม่มี skill นะแบบ skill กดมันยังไม่ทำงานนะแต่ถ้า skill กดมันทำงานแล้วอันนี้ก็เดี๋ยวค่อยเปรียบเทียบอีกทีก็แล้วแต่จะตัดสินใจกันนะครับต้นเกม late game นะครับผมเพราะว่าตัวนี้เนี่ยต้นเกมมันดูดีกว่าพวกนั้นเท่านั้นเองนะครับแต่ว่า late game ก็ยังสู้ไม่ได้นะตอนนี้นะถามผมว่าตัวนี้น่ากดไหมนะครับเอาตรงๆนะครับผมว่ามันก็ไม่ได้น่ากดขนาดนั้นนะครับถ้าเรามีตัว meta เลือดไหลอยู่แล้วนะครับอย่างมิกาสะหรือว่าอุซุยอะไรเงี้ยนะครับผมแต่ว่าถ้า emerald น้องเหลือเยอะนะครับแบบไม่รู้จะทำอะไรแล้วนะครับผมตัวแม่งมีครบหมดแล้วนะครับอยากจะได้ตัวใหม่ๆมาลองอะไรเงี้ยนะครับผมว่าตัวนี้ก็โอเคนะถ้าน้องไม่ได้รีบมากนะครับผมว่าอาจจะไม่จำเป็นนะครับผมแต่ว่าถ้าน้องรีบนะครับแบบเอ้ยไอ้เหี้ยพี่กูจะไปลง In Elemental นะครับอ่ะกูจะไปลงอีเวนต์มีสิบห้า wave กูอยากได้ตัวตีติดสถานะดีๆใช้นะครับแล้วแบบไอ้เหี้ยกูจะลงแล้วอีกห้านาทีกูลงนะครับผมแล้วตัวนี้แม่งเข้าตู้พอดีนะครับผมว่าก็กดเอาไปใช้ถูไถได้นะเออแต่ก็นั่นแหละนะครับทั้งหมดทั้งมวลที่ผมพูดมานะครับเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับผมถ้าเพื่อนๆคิดเห็นต่างออกไปยังไงนะครับอยากจะเสริมนะฮะตรงไหนผมพูดผิดอะไรเงี้ยหรือว่าพูดไม่ถูกใจใครนะครับขออภัยด้วยนะครับผมข้อมูลตรงไหนผิดสามารถโต้แย้งมาได้เลยนะครับผมนะก็สำหรับนี้นะฮะคงต้องลาไปก่อนนะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยท้ายคลิปนะครับเรามี playlist เกม Roblox ไว้เต็มไปหมดเลยนะครับผมเอาไว้ย้อนกลับไปดูนะครับวันนี้นะฮะผมกับมิสเตอร์แวมไพร์นะฮะคงต้องไปนอนก่อนแล้วนะครับแต่ไอ้เคียนี่ไม่น่านอนนะครับเพราะว่าแวมไพร์แม่งออกหากินกลางคืนไอ้สัตว์